สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ พศ 2565 เวลา 11 โมงกว่าๆ 11 โมงครึ่งค่ะตอนนี้ บรรยากาศวันนี้ ต้นเดือนพฤศจิกายนก็ยังเป็นช่วงที่ใบไม้ยังมีสีเหลืองยังมีเริ่มหิมะเริ่มจะมาแล้วค่ะ โน่นบนยอดเขานะคะ วันนี้เต็มไปด้วยหมอกเลยนะ เมื่อวันก่อนหิมะบนยอดเขาตกแล้วค่ะ แต่ว่าพอมาสัปดาห์นี้ก็หายไปหมดแล้วแหละ แล้วก็วันนี้มีหมอกลงมาแทน อากาศวันนี้ค่อนข้างหนาวเย็นค่ะ แต่แม่ลินไม่รู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ เมื่อเช้าไม่ได้ดูอุณหภูมิเลย ไม่ได้ น่าจะประมาณสัก 4-5 องศาประมาณนี้ค่ะ หนาวมากเลยตอนนี้ ก็มาเข้าในสวนผักเหมือนเดิมค่ะ ดอกดาวเรืองก็ยังสวยงามอยู่นะคะ ทุกคนก็ยังเหลืองสวยอยู่ แต่ว่าผักอื่นๆนี่ก็เก็บไปใส่ในกระถางแล้วก็ไปเก็บไว้ในที่บ้านหมดแล้วค่ะ แต่ว่ากะเพราเนี่ยว่าจะถอน ไม่ใช่กะเพราสิโหระพานะคะ ว่าจะถอนออกแต่ว่ามันยังต้นมันใหญ่อยู่ เอาไปใส่ในกระถางก็กลัวมันจะตายค่ะ ก็เลยเก็บไว้นี่แหละก่อน เอาไว้นี่แหละเนาะ เผื่อมันจะรอดหนาวค่ะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะเอามาเก็บเอาผัดไปผัดใส่หมูสับค่ะ หมูสับผัดเผ็ดใบโหระพาเนาะ อันนี้ใบโหระพานะ เมื่อกี้พูดผิดค่ะ นี่ ยอดงามๆเลยนะ เก็บให้เยอะๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวหิมะมาก่อน เดี๋ยวเผื่อเขาไม่รอดมันจะเสียดาย แล้วเก็บไปแช่ในตู้เย็นไว้ ถ้าเกิดว่าไม่หนาวตายก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ถือว่าโชคดีไปค่ะ นี่เนี่ยเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ฝนลินๆลงมาแล้วเนี่ยนิดนึง คาดว่าคืนนี้นะน่าจะฝนตก อึมครึมอึมครึมไม่ได้ออกจากบ้านมาหลายวันแล้วค่ะ จะขึ้นไปเลาะดูเห็ดบนเขาก็ท่าทางคงไม่มีแล้วแหละ เพราะว่าบ้านเรามันสูง อากาศมันเย็นเกินเห็ดมันก็ไม่เกิดค่ะ เห็ดฤดูหนาวก็ไม่มีหรอก แล้วอีกอย่างก็คือ อยู่คนเดียวเนาะ จะเข้าป่าคนเดียวก็กลัว <laughs> นี่ก็เลยอยู่บ้านเขียนนั่นเขียนนี่ไปค่ะ ทำอีบุ๊กไป นี่ เดี๋ยววันนี้จะกินอะไรเผ็ดๆซะหน่อย ผัดเผ็ดหมูสับ แล้วก็ไข่ดาว กับข้าวสวยร้อนๆค่ะวันนี้ เมื่อวานนี้กินส้มตำไปนะแล้วก็แม่ลินเป็นคนหนึ่งที่ตำส้มตำกินเองแล้วไม่เคยอร่อยเลยค่ะ กินไม่หมดเลยตำไปตั้งเยอะนะแล้วก็กินไม่หมด นี่ทำอย่างอื่นโอเคอยู่นะ แต่ว่าตำส้มตำนี่ยอมแพ้เลยค่ะ เพราะว่าบางทีเครื่องมันไม่ครบ <laughs> นี่ เหมือนกับมันจะเยอะนะคะ เนี่ยมันเป็นใบมันสั้นๆนะคะ มันก้านสั้นๆเนี่ยมันยังไม่ยาวเนาะ แล้วมันก็จะเป็นพุ่มแบบนี้ค่ะ มันก็จะได้สั้นๆแบบนี้นะ นี่ วันนี้ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรก็เลยมาถ่าย <laughs> เก็บใบโหระพาค่ะ <laughs> ใบโหระพาม่วงนี่ก็มีนะ เดี๋ยวเอาไปรวมๆกันนี่ค่ะ สีม่วง จะเข้าป่าก็ไม่กล้าเข้าไงเพราะว่าอยู่คนเดียวกลัวจะไปลื่นล้มลื่นอะไรในป่าแล้วก็ ไม่มีใครเจออะไรแบบเนี้ย ก็เลยอยู่บ้านทำงานบ้านค่ะ เข้าในเมืองในอะไรก็ไม่ค่อยได้เข้านะ เพราะว่าก็สามีก็จะเข้าเมืองทุกวันเนาะไปทำงานในเมือง แล้วก็เวลาแบบกับข้าวแบบนี้แกก็จะซื้อมาด้วย อีกอย่างทั้งสามีทั้งลูกสาวเลยค่ะเขาลูกสาวก็ไปเรียนในเมือง แล้วทีนี้พอลูกเลิกเรียนลูกก็ขึ้นรถไฟมาลงที่สถานีแถวแถวบ้านนะคะ ใกล้ๆบ้านนั่นแหละเออไม่ใช่มาสถานีที่ในเมืองที่พ่อทำงานอยู่ค่ะ แล้วลูกก็สองคนพ่อลูกเขาก็ซื้อกับข้าวขึ้นมาด้วย แม่ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าเมืองกับเขาเท่าไหร่ค่ะ นี่ แม่ก็อยู่บ้านทำงานบ้านไปค่ะ นี่นะคะ ชีวิตแม่บ้านในต่างแดนเนาะที่เวลาเราไม่ได้ไปทำงานเราก็จะอยู่บ้านแบบนี้ค่ะ ชีวิตแม่ลินมาอยู่เมืองนอกนี่ยังไม่เคยได้ทำงานเป็นงานเป็นการเป็นชิ้นเป็นอันเลยค่ะทำอยู่ช่วงก่อนหน้าโน้นที่ยังไม่ได้ป่วย ก็ไปทำงานอยู่ที่โรงแรม ไปทำความสะอาดทำที่นอนทำห้องนอนอะไรแบบเนี้ย ปูเตียงปูอะไรให้เขาอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ไปช่วยเขาทำ บุฟเฟ่ไทย วันพฤหัสบดีทำอยู่ประมาณ2 ปีแล้วค่ะ แล้วทีนี้ก็ เจ้าของ เขาหมดสัญญาเช่าเขาก็ไม่ได้เช่าต่อเขาก็เลยเลิกไปประกอบกับตัวเองก็ป่วย ก็เลยไม่ได้ทำมา 6 ปีแล้วค่ะที่ไม่ได้ทำอะไร ก็ชีวิตทำงานก็อยู่แค่นั้นค่ะทำไม่ทุกวันทำวันพฤหัส สัปดาห์ละบางทีก็ไปช่วยเขาทำ ห้องนอนสัปดาห์ละวัน2 วันแบบนี้ค่ะ ทำอยู่2 ปี 2 หรือ 3 ปีนี่แหละ แล้วก็จากนั้นก็ไม่ได้ทำมาอีกเลยค่ะ จนทุกวันนี้ อยู่บ้านเป็นแม่บ้านค่ะ อ๋อ ก็เล่าประสบการณ์ ให้ฟังนะคะ ว่าประมาณนี้เนาะชีวิตแม่บ้านคนหนึ่งใน ต่างแดนค่ะ ที่ ไม่ได้ทำงานไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้านค่ะ ก็อยู่บ้านปลูกผักปลูกอะไรให้ลูกให้ ลดรายจ่ายนะคะสำหรับครอบครัวนะ ดึงใบออกดีไหม นี่ได้แล้วค่ะ ใบโหระพาสีม่วงของเราวันนี้ จะเอาไป ผัดเผ็ดหมูสับค่ะ แล้วก็ไข่ดาวกับข้าวสวยร้อนๆเป็นข้าวเที่ยงสำหรับวันนี้ วันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วกลับมาพบกับแม่ลินใหม่ ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูดอกดาวเรืองกันต่อไหม สักนิดนึง นี่ค่ะ สวนผัก บรรยากาศภูเขา ที่ อึมครึมอึมครึมค่ะ